ในส่วนของไฟเซอร์กับของแอสตราจะมีสองประเด็นหลักๆที่เป็นข้อกังวลและข้อห่วงใยของของทางทีมบุคลากรทางการแพทย์ในการฉีดวัคซีนนะครับเพราะว่าในต่างประเทศมีการรายงานเรื่องของภาวะลิ่มเลือดอุดตันร่วมกับเกล็ดเลือดต่ำนะครับหลังได้รับวัคซีนแอสตรานะครับโดยเฉพาะเข็มที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ในกรณีของไฟเซอร์นะฮะ ก็จะมีภาวะเรียกว่ากล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลันนะครับเกิดขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะในกลุ่มเด็ก กลุ่มผู้ชายนะอายุน้อยๆนะครับ ซึ่งสองยี่ห้อสอง วัคซีนสองยี่ห้อนี้นะครับก็มี สถานะเขาเรียกว่าสถานการณ์ในการเกิด อาการไม่พึงประสงค์ที่ต่างประเทศเนี่ยพอสมควรนะเดี๋ยวผมจะมีรายละเอียดนำเรียนต่อไป ส่วนใหญ่แล้วไฟเซอร์ก็จะมีอาการในกลุ่มเด็กผู้ชายอายุน้อยๆนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นข้อต้องติดตามนิดนึงนะฮะเพราะฉะนั้นวัคซีนไฟเซอร์เป็นวัคซีน mRNA นะครับ ลักษณะของอาการไม่พึงประสงค์ที่อาจจะเกิดได้แล้วก็ค่อนข้างชัดเจนในต่างประเทศที่มีการบันทึกข้อมูลกันแล้วก็ ส่งข้อมูลกันในหลายส่วนนี้คือเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบแล้วก็เยื่อหุ้มหัวใจอักเสบนะครับ mRNA เนี่ยเกิดเหตุการณ์นี้เป็นรายงานอุบัติการณ์นะฮะที่ที่พบได้นะครับ ซึ่งข้อมูลจากต่างที่อเมริกานะครับพบว่าอุบัติการณ์ในเพศชายเนี่ยอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีนะฮะอยู่ที่ สามสิบสองจุดสี่ ต่อ หนึ่ง ล้านโดสที่ฉีดไปนะฮะอันนี้ผู้ชายนะครับถ้าเป็นผู้หญิงนะฮะจะอยู่ที่ สี่จุดสอง นะครับต่อล้านโดสที่ฉีดนะครับอัตราการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ยก็จะลดลงเมื่ออายุเพิ่มขึ้นนะครับก็คืออายุมากๆไม่ค่อยเป็นอายุน้อยๆเนี่ยอาจจะมีโอกาสเสี่ยงมากกว่านะครับคราวนี้เด็กในเด็กผู้ชายที่อยู่ประเทศไทยคนนี้นะครับก็หลังจากที่มีกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบก็รับการรักษานะครับแล้วก็อาการดีขึ้นแล้วก็หายนะครับก็อันนี้คงเป็นอีกส่วนหนึ่งนะฮะที่จะต้องแนะนำประชาชนนะครับว่าหากท่านใดมีเคยมีประวัตินะครับกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหรือเคยมีประวัติหัวใจล้มเหลวมาก่อนอันนี้ต้องแจ้งคุณหมอทราบนะครับระหว่างตอนก่อนฉีดไฟเซอร์นะครับแล้วก็ในไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาก็แล้วแต่นะครับเพราะ mRNA นี่มีตอนนี้มีสองยี่ห้อนะไฟเซอร์กับโมเดอร์นานะครับวันนี้ตอนนี้ประเทศไทยยังไม่มีนะฮะก็เดี๋ยวคงท่านนำเข้ามาแล้วก็ก็อาจจะได้ต้องใช้ระบบเดียวกันนะครับขอย้ำอีกครั้งนะฮะอาการไม่พึงประสงค์ไม่เท่ากับอาการข้างเคียงอาการไม่พึงประสงค์เป็นอาการที่เกิดขึ้นได้นะครับที่เกิดขึ้นหลังจากการฉีดวัคซีนนะครับจะเป็นทั้งอาการแพ้หรือเป็นผลที่มันเกิดจากวัคซีนหรือไม่เกิดจากวัคซีนก็ได้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าอาการไม่พึงประสงค์นะฮะซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าภายในสามสิบวันหลังการฉีดวัคซีนแล้วมีอาการไม่พึงประสงค์ต่างๆเหล่านั้นนะครับก็รีบแจ้งคุณหมอทราบแล้วก็ไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลได้นะครับ สุดท้ายนะครับก็ขออยากจะเรียนทุกท่านนะครับว่าวัคซีนเนี่ยถ้าอยู่ในขวดนะครับจะไม่ประโยชน์อะไรนะครับต้องไปฉีดต้องได้รับการฉีดเข้าไปในตัวคนนะถึงจะเกิดประโยชน์ในการป้องกันโรคนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับในกลุ่ม หกสิบ ปีนะครับกลุ่มเสี่ยงนะครับทั้งเจ็ดกลุ่มโรคและหญิงตั้งครรภ์นะครับรีบไปรับวัคซีนนะครับตามที่อยู่ที่ใกล้ที่สุดนะครับแล้วก็ในระบบนะฮะก็อยากจะเอ่อแล้วก็ถ้าเกิดมีอาการไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นนะครับที่อาการค่อนข้างรุนแรงก็เตรียมบัตรนัดหรือเตรียมใบรับรองการฉีดวัคซีนไปพบคุณหมอด้วยนะครับก็จะได้ ทราบแล้วก็ป้องกันการป่วยรุนแรงแล้วเสียชีวิตได้ครับ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ